มื้อนี้เฮาก็อยู่อันฝั่งลาวอันเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยฟ้าวปั่นเครื่องปั่นหยัง อันนี้บ้านสาวสีก็จะใช้อันไดเนาะ ไดปุ่มอะนะทุกคน เวลาให้เขาเจ้ามาเจาะแล้วก็อันนั้นลงเลยเนาะ แล้วก็ต่อมาใส่ห้องน้ำนี่ เดี๋ยวจะขนอันเสื้อผ้ามาปั่นก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าจักครึ้มๆ เบิ่งนะ จักสิแห้งทันหรือบ่เนาะทุกคน มื้อนี้ก็ <laughs> มีหยังเฮ็ดหลายๆ อย่าง เฮ็ดอิหยังนำก็บ่ทันน่ะ เพราะว่าเวลามันหน่อยหั้นนะทุกคน เช้าวันนี้จะใกล้จะกลับแล้วเนาะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ ว่าจะเป็นทั้งในและก็ต่างประเทศ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวสีเนาะทุกคนเนาะ ยังอยู่ฝั่งลาวอยู่ทุกคน มื้อนี้หาก็ตื่นเนาะ แบบว่าผมก็ยังแบบหยองๆ อยู่เนาะ โอ้โห คิ้วก็โล้น มื้อนี้เนาะ เป็นมื้อแบบใกล้จะกัน เดี๋ยวสาวสีก็จะเอาอันนั้นเนาะ เอาเสื้อผ้าไปปั่นก่อนเนาะทุกคน เสื้อผ้านี่ก็เนาะ กองเนาะ เดี๋ยวสาวสีจะเอาเสื้อผ้าเข้าไปปั่นใส่เครื่องก่อนเนาะ แล้วก็อันไปส่วยข้าว <laughs> เดี๋ยวสาวสีจะพาไปเบิ่งเนาะ ส่วยข้าวเหนียวอันทางอันของสาวสีหั้นเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นก็เอาเสื้อผ้านี่เนาะทุกคนเนาะ เข้าไปปั่นก่อน เพราะว่าเสื้อผ้านี่ก็เนาะทุกคน คือแบบว่า อ่ะ อันสาวสีหาตั้งแต่มื้อมาแหละ ฝนก็ตกเนาะ ฝนตกแล้วก็มื้อต่อมาก็แบบว่ามันบ่ว่างเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนขนาดมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือกันทุกคน แต่ว่าสาวสีก็ต้องปั่นแล้วแหละ เพราะว่ามันใกล้มื้อมันแล้วแหละ แต่ว่ามื้อมันฝนตกมาแล้วก็ เดี๋ยวจะกองไว้ เดี๋ยวเสื้อผ้าจะบ่ได้ซักเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เอา อ่ะเนาะ ปั่นเสื้อผ้า โอ้ เนาะทุกคน ฝนนี่ก็ตกแต่เช้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เบิ่ง นี่ของล่าง อันนี้วางไว้ก่อนเนาะ เครื่องปั่นก็บ่แม่นว่าปั่นใส่อันแบบใส่เหรียญใส่หยังเนาะทุกคน แบบอัตโนมัติบ่ได้อันนั้นเนาะ เพราะว่าอันนี้เฮาเอง อ่ะ ปิดก่อนเนาะ เพราะว่าไก่เข้า ป้า ทุกคน เบิ่ง อันนี้ต้องเอาแบบน้ำลูบก่อนเนาะ เมื่อกี้นี่ยังบ่ได้ถ่าย อันนี้เอาน้ำลูบแบบว่าย่ามันแห้งนะทุกคน เนาะ นี่ อันนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวด้วยหวดแบบนี้เลยเนาะ เฮานึ่งอยู่บนครัวเฮาเนาะ อันนี้ก็คล้ายๆแบบว่า อัน <laughs> ไม้ด้ามแบบว่าอันนี้นะทุกคน ก็ต้องแบบว่ามาจุ่มน้ำก่อนเนาะ ก่อนอื่นอ่ะ อันนี้ได้ติ๊บนะ <laughs> เมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายเนาะ ข้าวใหม่ได้นี่ทุกคน ข้าวใหม่ได้นี่ เนาะ อันนี้ก็ช่วยแบบว่ามันนึ่งมาร้อนๆเนาะ คันแบบว่าเฮาบ่ช่วยแบบว่าให้มันเย็นๆหน่อยหนึ่งอะ มันจะอหย่างก็เขาฮ้องอะ มันชืดเนาะ มันแบบ จะกินบ่แซ่บอะทุกคนเนาะ เออ แล้วก็จะให้มันเย็นก่อน เบิ่งติบข้าวหั้นน่ะ นี่ ต้องแกะหนัง <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันติดเนาะ เคยเห็นบ่เนาะ อัน ขันโตกเนาะ ขันโตกหรือว่าอันไม้อันนี้หั้นนะทุกคน ที่แบบว่าเพิ่นเอาอันมาช่วยข้าวใส่เนาะ คือแบบเป็นแบบอันต้นไม้ใหญ่อะนะ เนาะ นี่แบบนี้เลย ข้าวเหนียว หอมเนาะ เห็นบ่ กำลังร้อนๆเนาะ ช่วยนำกินนำ อันนี้ค่ะเป็นไม้แบบว่า ต้นไม้ใหญ่ๆอะเนาะ ใหญ่ๆแบบกอดกระแทบจะบ่หุ้มอะเนาะ ใหญ่สุดๆเลย อันนี้น่าจะ 100 กว่าปีแล้วแหละเนาะ คืออันนี้อะใช้มาตั้งแต่รุ่นอันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าตั้งแต่ตะกี้เนาะ อันนี้ค่ะ จนมาถึงรุ่นนี้เบิ่งทุกคน แบบว่าทนอีหลีเบิ่ง มันเป็นลักษณะนี้เลยนี่ เนาะ มันเป็นลักษณะนี้เลย เห็นบ่ แบบว่าเป็นไม้หนักๆเลยอะ ต้องแบบอันนี้อะ ก็จะเอาไว้ช่วยข้าว หลังจากอันช่วยเขาแล้วก็ล้างก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบไอ้หยังมันติดนะทุกคน ล้างทำความสะอาดไว้ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
เอาไว้ถึงนะ
กันนี่
เออเอาไว้
โอ้ จนว่าถามมาเนาะว่าไหวใส่นี่ <laughs> อ่ะถามเนี่ยเมื่อกี้นี่บอกไปว่าอัน100 กว่าปีแล้วอันนี้บ่แม่น โดนเลยเนาะไอ้เกิดมาสิเกิดมาก็เห็นรถ นะเนาะ
อืม
ตั้งแต่รุ่น รุ่นรุ่นต่อรุ่น
อืม
<laughs> หลายรุ่นเลยเนาะ คิดว่าจะ ไอ้ร้อยจักปีนี่ฮะ
เด้อบ่ฮู้เด้
บ่ฮู้
บ่ฮู้
แบบยาวนานอีหลีเนาะอันนี้เพิ่นกะ ได้ล่ะ เบิ่งครัวนะ อันนี้คือดังไฟ หนึ่งเข่าตั้งแต่เช้าของเนาะ อันที่จะมาอันนี้ให้เนาะ คือดังก็ดังด้วยอัน ถ่านเนาะ ถ่านที่แบบว่า อันนี้นะ อันนี้ก็คือเฮ็ดพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้อันดังเองเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบ เตานะทุกคนเตาแล้วก็หาฟืนมาแล้วก็อันนั้นเองเนาะบ่ได้ซื้อเนาะเตาไอ้ถ่านก็แบบว่า มันจะมีสนไม้หรือหยังอัน นิดๆหน่อยๆเราก็เก็บมาเฮ็ดอันนี้เองหั้นนะ บางเทื่อไม้เราก็ซื้อเอาเนาะมาอันนี้ค่ะ ป้าโบ ดื้อคักขนาดเนาะ นี่ เมื่อวานนี่เขาตัดอัน นั้นให้เนาะ ไอ้ตัดคือตัดเล็บนะแต่ว่าไปตัดฟันแหลมหน่อยหนึงอะเพราะว่ามักหยอกแล้วก็กัดแบบ จนเป็นแผลน่ะเนาะ แต่ก็ยังดีที่แบบว่า คือหมาเขาน่ะหมาอยู่แบบเขตนอกๆแบบไกลตัวเมืองอยู่ในป่าในหยังเนาะทุกคนเนาะ มันก็เลยแบบว่า กัดกัดแล้วก็ บ่ได้เป็นหยังนะทุกคนแต่ว่าหลายคนอาจสิแบบว่า อันหมากัดแล้วก็ต้องไปมันก็ต้องเป็นแบบนั้นหั้นนะทุกคนแต่เราก็ไปอยู่แต่มันก็บางคนก็บ่ได้ไปเลยทุกคนชาวซีจะบอกว่า เขตนอกๆที่บางเทื่อมันกัดแบบหยอกหยอกกันเล่นๆหั้นนะทุกคนแบบบางเทื่อแล้วก็อันกัดแบบเป็นบาดเป็นหยังแล้วก็แห้งแล้วแบบเซาไปเลยหั้นนะอันนี้ชาวซีก็ บ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยังเนาะแบบว่ามันบ่ได้ใกล้หมู่บ่ได้ไป ทางใดนะทุกคนเนาะมันอยู่แบบไกลตัวเมืองเนาะบ่ได้มีแบบนั้นหั้นนะก็เลยแบบ <laughs> บ่ได้ไป เนาะ โบมึง อ่ะ นี่กินข้าวนี่ยังนี่ เห็นบ่เวลาจับนี่จะกัดโลด ยอกเก่งนี่ โบ จะกลับกรุงเทพเลยเด้อโบ นะจะกัดอย่างเดียว ถ้าไปลงตุ่มมาได้นี่พ่อแม่พี่น้องมึง เปียกมาบ่นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นบ่เห็นบ่ แบบว่าจับนี่ <laughs> จับนี่อย่ากัดอย่างเดียว เอากระเพราไปปั่นผ้าตอนมันสิแห้งอยู่บ่นี่เนาะ โอ้
แม่งดอกมันก็แหลกอยู่น่ะ
เบิ่งนี่ คึมแบบคึมมาเลยเนาะ
ตักดูแล้วนี่
ต้องต่อสายไฟนะเพราะว่าอันเขาเจ้าต่อตรงลงอันเห็ดอันนั้นหาเนาะเมื่อวานนี่
นายมันคือพ่อมึงเอาไปอยู่ที่นี่
เนาะ สายไฟนะ
เออไปเดืองต่อน้ำได้
ต้องแบบเป่งใหม่เนาะ เบิ่งคืออันนี้ก็จะเป็นอันนั้นเลยเนาะ มื้อนี้เราก็อยู่อันฝั่งลาวอันเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยฟ้าวปั่นเครื่องปั่นหยังอันนี้ บ้านสาสีก็จะใช้อันไดเนาะ ไดปุ่มนะทุกคนเวลาให้เขาเจ้ามาเจาะแล้วก็ อันนั้นลงเลยเนาะ แล้วก็ต่อมาใส่ห้องน้ำนี่ เบิ่งห้องน้ำค่ะ คนอันเสื้อผ้ามาปั่นก่อนเนาะทุกคน เพราะว่า จักคึมๆเบิ่งนะจักสิแห้งทันหรือบ่เนาะทุกคน มื้อนี้ก็ <laughs> มีหยังเฮ็ดหลายๆอย่างเฮ็ดอิหยังนำก็บ่ทันน่ะเพราะว่า เวลามันน้อยหั้นนะทุกคน เช้าวันนี้จะ ใกล้จะกลับแล้วเนาะ หลายคนก็บอกว่าอัน <laughs> น้องสีรีวิวห้องให้ดูหน่อย สาวสีก็บ่ฮู้ว่าจะรีวิวห้องจั่งใดเนาะคือแบบว่า มันยังบ่มีหยังนะทุกคนมันยังบ่มีหยังที่จะแบบให้มารีวิวอิหยังมากมายดอกห้องก็คือประมาณนี้เบิ่ง สีจะเปิดไฟเนาะ คือห้องก็จะประมาณนี้เลยมีแค่ตู้เสื้อผ้ากับ ที่นอนนะทุกคนเห็นบ่ก็ยังบ่ได้มีอิหยังแบบโต๊ะเครื่องแป้งอิหยังก็ยังบ่ได้มี ยังบ่ได้มีหยังเลยเพราะว่าสาวสีไปแบบมีอันสร้างบ้านอิหยังอย่างเดียวก็ยังแบบยังบ่ได้มีหยังเลยอะทุกคนข้าวของแบบอันของใช้อิหยังมันก็ยังมีบ่หลายเนาะ เพราะว่าสาวสีก็ยังบ่ได้ซื้อข้าวของอิหยังเข้าเรือนดอกทุกคนเพราะว่าเราก็ เฮ็ดเรือนอิหยังมันก็เบิดไปหลายแล้วเนาะ เบิดหลายพอสมควรน่ะ ทุกคน เรื่องซื้อของก็ ยามมีเนาะ ยามมีจั่งแบบทยอยซื้อเข้ามาหั้นนะ แล้วสิก็ คันแบบ <laughs> เบิดไปหลายแล้วเนาะเฮ็ดแบบคันสิซื้อเข้ามาอิหยังมันก็เริ่มเมื่อยเลยทุกคนเนาะ เริ่มเมื่อยแล้ว กองไว้ตะกร้านี่ กำลังเลือกเสื้อผ้าจะเอาไปปั่นเนาะ คือว่ามากองรวมกันเสื้อผ้าที่แบบใส่กับบ่ได้ใส่ <laughs> เนาะ เบิ่งไว้นี่ คือแบบว่าตั้งใจจะไปปั่นตั้งแต่มื้อนั้นเลย เนาะเบิ่ง ถุงอันนี้กัน มื้อนี้ก็เนาะ หลังจากปั่นผ้าปั่นหยังแล้วก็สาวสีก็จะกวาดเฮือนถูเฮือนไว้ให้เพิ่นก่อนเนาะ เพราะว่าจะไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง คือแบบอันเพิ่นอยู่นี่ก็อาจจะโดนๆ หลายมื้อจั่งถูจั่งซี้นะ แบบแล่นแบบอันนั้นหลายกว่า เพิ่นก็ไปนั่นไปนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายกว่าเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้อันนั่นปานใดเนาะ บ้านก็จะรกๆ หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่ายังบ่ได้เก็บเป็นที่เป็นทางดอกทุกคน อันนี้ก็จะเอาของเข้าไปไว้ก่อนเนาะ โอ้ย ไป อันนี้สาวสีก็จะไปหาปั่นเครื่องก่อน มันแบบยังบ่สะดวกแบบอันถ่ายอันนั้นปานใดเนาะทุกคนเนาะ คันไผเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวสีเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปทุกๆ คลิปเนาะทุกคนเนาะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้เนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวสีนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สาวสีก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ ไปเด้อ บ๊ายบาย สบายดี